เช็คตารางรับเงินบัตรคนจนเดือนมกราคม 69 ได้รับอะไรบ้าง คนละครึ่งพัดเฟส 2 ไปต่อได้หรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 13 ธันวาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินบัตรคนจนรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งพัดเฟส 2 และก็เงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ล่าสุดนะคะก็มีการอัปเดตหลังยุบสภาจากทางคุณนันว่าจัดให้ใครยังไม่ได้รับฟังเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ และก็ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดพ่อแม่พี่น้องก็ทราบกันแล้วว่ามีการยุบสภาและโครงการคนละครึ่งพัดเฟส 2 ก็ถูกพับไว้ก่อน ซึ่งในส่วนของการจะมีการแจกต่อหรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องคอยติดตามค่ะ ส่วนเงินบัตรคนจนในเดือนมกราคม 2569 นั้นยังคงได้รับต่อไปแต่จะได้รับกันเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ
ยุบสภาแล้วโครงการไหนไปต่อได้โครงการไหนไปต่อไม่ได้เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้ผมอธิบายไปแล้วคนละครึ่งเฟส2อกหักกันนะไปต่อไม่ได้นะครับตอนนี้จะเหลือแค่คนละครึ่งเฟส1ซึ่งบางคนเงินหมดไปแล้วบางคนก็ทยอยใช้จ่ายก็จะสามารถใช้คนละครึ่งเฟส1ได้จนถึง31ธันวาคมเท่านั้นนอกนั้นไม่มีแล้วนะครับคนละครึ่งเฟส2ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่มีการทำใหม่แล้วนะครับตามเดิมเนี่ยตั้งใจจะให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ประมาณต้นมกราคม69แต่ตอนนี้ไม่มีรัฐบาลและยุบสภาแล้วไม่สามารถจะดำเนินการเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ธันวาคมเนี่ยหลายๆคนได้ 1,150 เอาไว้ไปซื้อของถูกไหมครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ300บวก850เป็น 150 ใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วทีนี้พอไปมกราคมยังใช้จ่ายได้รูดซื้อของได้ปกตินะครับ300 บาท จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่แล้วก็รอรัฐบาลใหม่เขากำหนดว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่นะครับขณะเดียวกันน้ำท่วมผมบอกในบ้านฟ้าไปแล้วนะว่าทยอยวันนี้หลายคนเริ่มได้เงินน้ำท่วมแล้วนะครับน้ำท่วมไม่มีปัญหาครับงบน้ำท่วมงบชายแดนไม่มีปัญหาเพราะมีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้แล้วน้ำท่วม ถ้าย้อนกลับไปนะครับหลายคนบอกเอ้ยทำไมไม่โอนสักทีนึงล่าสุดก็คือสำนักงบประมาณเนี่ย โอนเงินตามคำขอของกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยขอไป10,000 ล้านนะครับก็ได้มา 7,000 พอได้มา 7,000 ล้านเนี่ยก็มีการเริ่มทยอยโอนนะครับวันนี้วันที่12ธันวาคมอ่ะดูจังหวัดที่เริ่มโอนไล่เรียงไปตั้งแต่จังหวัดหลายจังหวัดที่ตกค้างกันอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือชลบุรีชัยนาทชุมพรเชียงรายตากพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีและก็อ่างทองนะครับโอนไปให้เพิ่มเติมวันนี้อีก 25,105 ครัวเรือน ยะลาครับยะลาเนี่ยโอนไป 64,273 ครัวเรือนตรังเนี่ยโอนไป 8,543 ครัวเรือนสุราษฎร์ธานี 6,125 ครัวเรือนนราธิวาสนะครับโอนไป 68,039 ครัวเรือนปัตตานีนะครับโอนไป 14,278 ครัวเรือนพัทลุงครับโอนไป 88,469 ครัวเรือนสงขลาจะแบ่งไป2เขตนะครับสงขลาเขต1โอนไป 83,647 ครัวเรือนสงขลาเขต2ก็โอนไป 12,416 ครัวเรือนเท่ากับว่าวันนี้วันที่12วันเดียวนะครับมีการโอนเงินไปให้มากถึง 370,895 ครัวเรือนด้วยกันวันพรุ่งนี้ก็จะมีการค่อยๆทยอยโอนเรื่องของงบน้ำท่วมมิฉะนั้นเรื่องของน้ำท่วมงบเรื่องของการเยียวยาไม่มีปัญหานะครับส่วนใครที่อยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไงมันก็ต้องทำไปตามขั้นตอนเนาะโอเคนะครับค่อยๆเคลียร์กันนะ
และนี่นะคะก็เป็นการอัปเดตล่าสุดจากทางคุณณวัฒน์จัดให้นะคะหลังจากมีการยุบสภานะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งพัดนะคะก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปสำหรับใครที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะรอบใหม่ยังคิดว่านะคะยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนทันในช่วงเดือนมกราคม 2569 นี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องรอฟังความชัดเจนส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็แน่นอนนะคะรายเก่าทุกท่านยังคงมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเหมือนเดิมก็คือในวันที่ 1 ก็จะได้รับเงินสินค้าอุปโภคบริโภคที่สามารถนำไปรูดซื้อได้คนละ300 บาทต่อคนต่อเดือนรวมไปถึงค่าซื้อการหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนค่ารถโดยสารสาธารณะ750 บาทต่อเดือนก็ยังคงสามารถใช้สิทธิกันได้ค่ะ และก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนธันวาคม 2569 1,150 บาทนั้นนะคะต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นี้นะคะเงินในส่วนตรงนี้ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะก็ต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ใครที่ยังไม่ใช้ก็สามารถไปทยอยใช้ได้หรือจะใช้รวดเดียวเลยก็ได้นะคะซึ่งในส่วนของบัตรคนจนสามารถใช้รวดเดียวได้โดยที่ไม่มีวงเงินจำกัดต่อวันแต่คนละครึ่งพัดเฟสที่1นะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านใครที่ยังใช้เงินไม่หมดนะคะก็ต้องดูการใช้เงินของท่านด้วยนะคะเพราะมีวงเงินให้ใช้200บาทต่อวันในส่วนของรัฐเติมให้และของเราอีก200บาทต่อวันรวมแล้วนะคะท่านก็จะสามารถใช้ได้วันละ400บาทต่อวันนะคะถ้าชะล่าใจนะคะและไปใช้ในช่วงปลายเดือนคิดว่าน่าจะไม่ทันซึ่งก็จะใช้เงินไม่หมดนั่นเองนะคะก็มีวงเงินให้ใช้ต่อวันนะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่งพัดก็จัดการเรื่องเงินกันด้วยนะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะเพราะถ้าพ้น 31 ธันวาคม 2568 5 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วนะคะเงินก็จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน และสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมนะคะพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ